เขารับของ รับของไปแล้วใช่ไหมนะ
รับไปแล้วจ้ะ
อ๋อ ลูก
เพราะจำขนมลูกเต๋าได้ไหม
จำได้
มันเป็นข้างในไส้ถั่วเนาะ
เออ ใช่
อร่อยอยู่
อร่อยนะ
ขึ้นชื่อกินแล้วอร่อยก็เลยนึก
อ๋อนึกถึงนะอ๋อ
ถึงส่งไปให้จ้ะ
ก็ดีแล้วดีแล้ว
ส่งไปแล้วส่งไปแล้วไว้กินกับกาแฟเผื่อคุณเป็นยาลีเผื่อคุณแดน
โอ้
<laughs>
อา ก็ดีแล้วลูกรัก ชีวิตนี้ก็มีแค่นี้ แค่กินอิ่มนอนหลับก็พอแล้วเนาะ
ใช่แล้ว
มันสุขภาพดี แต่อย่างของพ่อนี้ก็พอ
กินอิ่มนอนหลับสุขภาพดี
พอใจในความ สุขภาพที่เป็นอยู่เวลานี้ ได้ขนาดนี้ก็ดีแล้ว
จ้ะ จ้ะ
ไม่แย่ไปกว่านี้ก็ดีแล้ว
<laughs>
พอปีเดียวก็เด๋อดอกสะเดาปีเดียวกันนะ
อ่าฮะ
ปีเดียวกันเขาป่วยเหมือนกัน
ป่วยเหมือนกัน
อืม ก็คนปีนี้
แต่นะ
คนปีนี้ก็น่าจะป่วยอะเนาะ เป็นอย่างนั้น ปีเดียวก็ดอนสอนระเบียบอะ
จ้ะ
แต่ดอนสอนระเบียบนี่ตายหรือยังไม่รู้ เขาก็ป่วยก่อนนะ
เงียบไปเลยไม่ได้ข่าวเนาะ
อืม ก็ไม่มีใครส่งข่าวมาให้ แต่ก็ไม่จำเป็นจะต้องรู้ไปซะทุกเรื่องอะ
เนาะ
เออ เรานี่อดไม่ได้
<laughs>
เป็นเป็น
ไม่อยากสะเล่นเน่เดี๋ยวเขาจะหาว่าสะเล่นเน่
เป็น ใช่ เรานี่เป็นนักข่าวตลอด
เอสิบสามบีสิบสี่
เป็นนักข่าวตลอด เพราะฉะนั้นเราต้องทำให้ อย่าเป็นนักข่าวใช่ไหม
<laughs>
ต้อง
ไม่อยากรู้เรื่องใครอะเอาตัวเองให้รอดก่อนนะ
ใช่ นี่เวลาเรานึกได้เราก็พูดอย่างเงี้ย แต่ถ้าเราเผลอเราก็ไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน
<laughs> อืมเอสองเอ
แต่แต่อย่างเรานี่น่าจะเผลอไม่ค่อยนานนะ ก็จะตัด
เอเจ็ดเอสิบ
ขายของใช่ไหมเนี่ย
จ้ะทำงานจ้ะเอสิบเอสิบเอ็ด
เออ งั้นก็ทำงานไป
สิบแปด
เออ ลูกก็ทำงานไป
ครับ
โอเคครับ
ยี่สิบสองครับ
โอเค
ยี่สิบสี่เอสิบห้าบีสี่เอยี่สิบบีเก้าเอสิบสามบีสิบสี่บีสองบีห้าบีสิบ